สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบ จะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EBX14 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับชื่อรุ่นนะครับ Epson EB-X14 นะครับ มาดูสเปคคร่าวๆของเจ้า Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับเป็น ANSI ลูเมนนะครับความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับ มาดูเมนูต่างๆบนตัวเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มซอสนะครับนำสัญญาณเข้านะครับเราต่อจากคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหรือจากเครื่องเล่น device ต่างๆนะครับหรือว่าเป็น DVD หรืออะไรก็กดปุ่มซอสนำสัญญาณเข้าได้เลยนะครับตรงนี้เป็นปุ่มเมนูตรงนี้เป็นปุ่ม back กลับนะครับปุ่ม บนล่างนะครับก็คือการปรับสามเหลี่ยมคางหมูได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเราถ้าจอมันไม่ตรงเราให้เราเลื่อนตรงนี้ดูนะครับเลื่อนซ้ายขวาไปมาดูเอานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมันก็จะตรงเองนะครับ สำหรับตรงด้านหลังนะครับในการต่อเชื่อมต่อสัญญาณต่างๆนะครับก็จะมี AV นะครับหรือว่า RCA นะครับมีเหลืองแดงขาวนะครับสัญญาณวิดีโอเข้าสัญญาณ Audio in เข้าไปนะครับ Input เข้าไปแล้วก็มีS วิดีโอแล้วมี USB เสียบ USB ได้นะครับ Type A USB Type B แล้วก็คอมพิวเตอร์หรือว่า VGA แล้วก็ช่องต่อ HDMI นะครับซึ่งผมก็ต่อ HDMI อยู่นะครับตอนนี้ ตรงนี้นะครับก็เป็นการปรับสามเหลี่ยมคางหมูนะครับเลื่อนซ้ายขวาปรับดูได้เลยตรงนี้ก็ เป็นตัวปรับนะครับตัวช่องแรกตรงนี้เป็นตัวปรับ เขาเรียกอะไรครับขยายหน้าจอนะครับขยายหมุนซ้ายขวาได้เลยนะครับมาทางนี้ก็จะเป็นจอเล็กมาทางนี้ก็จะเป็นจอใหญ่นะครับตัวนี้ปุ่มปรับโฟกัสนะครับ การโฟกัสเครื่องก็หมุนซ้ายขวาตรงนี้ได้เลยนะครับในการโฟกัสนะครับ มาดูสภาพเครื่องนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่สวยงามนะครับ ผมทำการเชื่อมต่อกับเจ้าเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ Media Player ตัวนี้นะครับเอาละครับ จะทดสอบการฉายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับอันดับแรกก็กดปุ่ม เปิดเครื่องได้เลยนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Epson นะครับ Epson EBX 14ครับเป็นโปรเจคเตอร์มือ2ที่สภาพยังดีสภาพยังสวยแล้วก็ใช้งานได้ปกติแจ่มสว่างนะครับคุณผู้ชมเอาละครับเมื่อทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับก็จะเห็นเป็น โลโก้ของ เจ้าเครื่องเล่น Media Player เครื่องนี้ที่ผมกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ สำหรับเจ้า Media Player ตัวนี้นะครับผมก็มี external hard disk ที่เก็บไฟล์ภาพยนตร์เก็บไฟล์คอนเสิร์ตในนี้ไว้นะครับแล้วก็นำเข้า ด้วยการผ่านช่อง USB ตรงนี้นะครับแล้วก็ ปล่อยสัญญาณผ่าน HDMI นะครับจากเจ้า Media Player ตัวนี้มาเข้ายังเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ Epson EB-X14 ตัวนี้นั่นเองนะครับ สเปคตัวนี้นะครับบอกอีกครั้งนะครับสเปคของเจ้า Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมก็จะทำการ ทดสอบนะครับด้วยการ เล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับว่าการฉายภาพยนตร์นั้น จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับมาทำการ ทดสอบกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าการฉายภาพยนตร์นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ ลืมไปนะครับผมยังไม่ได้ต่อลำโพงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเอาลำโพงมาต่อก่อนนะครับนี่ ลืมไปผมยังไม่ได้ต่อสัญญาณเสียงเลยนะครับ ขออภัยคุณผู้ชมนะครับยังไม่ได้ต่อ สัญญาณเสียงเดี๋ยวต่อให้ฟังตอนนี้เลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต่อสัญญาณเสียงก่อนนะครับ สัญญาณเสียงก็เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยว ดูดีๆนะครับสัญญาณเสียง ผมลืมต่อนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาได้เลย แล้วก็นำนี่ครับ สีแดงก็เข้าสีแดงไปเลยนะครับ นี่ครับ สีดำก็เข้าสีขาวไปเลยนะครับนี่ครับเสียงมาแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ต่อผ่าน นี่ครับสุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับนี่ผมเปิด ผ้าม่านไว้นะครับคุณผู้ชมครับก็ฉายนี่แจ่มเลยนะครับขนาดเปิดผ้าม่านนะครับเดี๋ยวจะปิดผ้าม่านนะครับ ปิดผ้าม่านให้มันมืดๆนะครับคุณผู้ชมมันเหมือนโรงภาพยนตร์นะครับ ผมทำการปิดผ้าม่านนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ แล้วก็จะได้ภาพแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ แม่สุดยอดครับดูภาพนะครับนี่คือ Epson EB-X14 นะครับเดี๋ยว จะชมภาพยนตร์เรื่องอื่นๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูกันเรื่องอื่นๆบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องอื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ ดูเรื่องอื่นๆนะครับ ดูภาพยนตร์เรื่องอื่นๆนะครับ อันนี้ผมปิดผ้าม่านเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ดูภาพครับสวยงามจริงๆครับ โอ้โหสวยงามมากครับ มาดูลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมากันนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหลำแสงนี้พุ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Epson EBX14 ตัวนี้นะครับสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับสวยงามครับ ยอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson EB-X14 นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ ดูครับภาพ คมชัดแล้วก็แจ่มสว่างทีเดียวครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากครับ สวยงามครับคุณผู้ชมดูครับ สภาพเครื่องนี้ต้องบอกว่า
ฤดูร้อนปี 2002 ผมอายุ 19 ปี
สวยงามครับดูภาพครับ โอ้โหสวยงามครับคุณผู้ชม
ใช้ชีวิตทั้งหมดอยู่ในบริตันวอชิงตัน จบ high school ผมทำสิ่งที่ทุกคนทำ
ดูลำแสงที่ปล่อยออกมาครับ
ทำงานที่โรงเลื่อย
แสงแรงทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Epson EB-X14 ตัวนี้ครับ
แต่ไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ที่ไม่เคยไปไหน ผมรู้ผมต้องการมากกว่านั้น
อ่ะเดี๋ยวลองดู
สิ่งที่พาผมออกจากบริตัน
ในส่วนของภาพยนตร์เรื่องอื่นๆกันดูนะครับคุณผู้ชม ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรื่องอื่นๆมีอะไรครับ มีอะไรครับนี่ ครับมีไฟล์ภาพยนตร์เยอะเลยนะครับ ผมจะลองดูเรื่องนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรื่องนี้ ผมก็ไม่เคยดูนะครับแต่ว่าจะทดสอบให้ทุกท่านดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับดูภาพครับคุณผู้ชมสวยงามจริงๆครับ ดูครับดูภาพโอ้โห สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ นี่เป็นการฉายกลางวันแสกๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าภาพนี้ประทับใจทีเดียวครับสำหรับเจ้า Epson EB-X14 ตัวนี้ ความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 นะครับความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับดูภาพครับคุณผู้ชมครับประทับใจจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นภาพ ในกลางคืนนะครับแต่ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามแล้วก็ แจ่มสว่างนะครับคุณผู้ชมดูนะครับดูภาพน้ำตกนะครับ ภาพสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือผลงานของเจ้า Epson EB-X14 ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับสวยงามจริงๆครับ ดูภาพครับ ต้องบอกว่าเหมาะกับการฉายภาพยนตร์กลางแปลงมากๆนะครับ ตัวนี้เอาไปฉายข้างนอกนี่แจ่มสุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับสำหรับเจ้า Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 8,500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 8,500 บาท ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ